ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถตู้คอนเซปต์ที่หลายคนรอคอยจากประเทศไทย นั่นคือ Isuzu Luxury เก้า Seater Van ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวสะอาดตารถรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมความหรูหราและความสะดวกสบายในระดับพรีเมียม ที่สามารถเทียบชั้นกับรถตู้หรูระดับโลกได้เลย ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวหรือรถตู้สำหรับงานธุรกิจที่รวมเอาความหรูและความอเนกประสงค์ รุ่นนี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย สีขาวทำให้ภาพลักษณ์ของรถดูสง่างามและพรีเมียม เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการใช้งานแบบผู้บริหาร ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม และไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกทันสมัย กันชนหน้าถูกออกแบบให้โค้งรับกับเส้นสายที่ดูพลิ้วไหว พร้อมช่องดักลมที่ช่วยระบายความร้อนอย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถมาพร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมที่ให้ความหรูหรา ตัวถังแบบฐานล้อยาวทำให้รถมีบุคลิกที่มั่นคงและดูภูมิฐาน ล้อแม็กคาดว่าจะมีขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วเสริมความสวยงามโดยไม่เสียความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนท้ายใช้ไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวกว้างดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมตัวอักษรอีซูซุขนาดใหญ่ที่สะท้อนเอกลักษณ์ชัดเจน ทางด้านเครื่องยนต์อีซูซุขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัด ซึ่งรุ่น Luxury เก้า Seater ปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็คาดว่าจะยังคงสืบต่อชื่อเสียงนั้น ข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรจับคู่กับระบบ Mild Hybrid เพื่อช่วยลดการสิ้นเปลืองและปล่อยไอเสียน้อยลง กำลังสูงสุดคาดว่าประมาณ สองร้อย แรงม้าแรงบิดจัดเต็มเหมาะทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล แม้บรรทุกผู้โดยสารเต็ม เก้า ที่นั่งพร้อมสัมภาระก็ยังขับได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ขับได้ลื่นไหล และยังมีข่าวลือว่าอาจจะเปิดตัวเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ในอนาคตซึ่งจะกลายเป็นหนึ่งในรถตู้ไฮบริดรุ่นแรกแรกในไทยระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนเพื่อเน้นความนุ่มนวล ดูดซับแรงสะเทือนได้ดี และยังคงเสถียรแม้มีน้ำหนักบรรทุกเต็มคัน ภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียด เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมแสงไฟ ambient แอมเบียน เลดรอบห้องโดยสารและเบาะแบบกัปตันซีทอสองแถวแรกที่สามารถปรับเอนได้ พร้อมที่วางขาเหมือนที่นั่งชั้นธุรกิจบนเครื่องบิน แถวที่ สาม แม้เป็นแบบมาตรฐานแต่ก็ยังคงมีพื้นที่กว้างขวาง พวงมาลัยและคอนโซลหน้าถูกออกแบบล้ำสมัย มาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบมีแท่นชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C ในทุกแถวระบบความบันเทิงพร้อมลำโพงคุณภาพสูง ติดตั้งระบบปรับอากาศไตรโซนให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสบายตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถในเลน Blind Spot Monitoring และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มาดูกันเรื่องราคาและกำหนดการเปิดตัว แม้จะยังอยู่ในช่วงคอนเซปต์แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ราวๆ สองจุดห้า ถึง สาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard และ Hyundai Staria และด้วยชื่อเสียงความทนทานของ Isuzu ทำให้รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาวกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการคาดว่าจะอยู่ในช่วงกลางถึงปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยประเทศไทยจะเป็นตลาดแรกก่อนขยายไปยังประเทศอื่นในเอเชีย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมองหารถครอบครัวระดับไฮเอนด์หรือรถตู้สุดหรูสำหรับงานธุรกิจ Isuzu Luxury เก้า Seater Van ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามอง ด้วยดีไซน์สะดุดตาเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้และความสะดวกสบายเหนือระดับรถรุ่นนี้อาจจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของตลาดรถตู้ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยก็ว่าได้